เพราะจนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครทำอะไรกับกองทัพของทหารพม่าได้นะครับ มีรังแต่จะเกิดความรุนแรงมากขึ้นจากประวัติศาสตร์นะครับพม่ามักจะใช้เหตุการณ์แบบนี้ในช่วงการรัฐประหารอยู่เรื่อย แล้วก็มีคนเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บจำนวนมากซึ่งเอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับประเทศที่อยู่ตามแนวชายแดนก็จะมีคนอพยพหลบหนีเข้ามาซึ่งปัจจุบันก็มีระดับแกนนำหลบหนีเข้ามาอยู่ทั้งในประเทศไทยและในอินเดีย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกสถานที่ วันนี้ก็มาอยู่กันนอกสถานที่กัน นะครับประเด็นวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศมีประเด็นร้อนๆนะโดยเฉพาะเหตุการณ์ในพม่า มานำเสนอกัน พม่ามีการออกหมายจับ40คนดังฮะ แข็งข้อผู้ประท้วงนะครับเขียนไข่อีสเตอร์โพสต์ไล่เผด็จการ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานพม่าเขียนข้อความนะฮะ ไล่เผด็จการบนไข่อีสเตอร์และโพสต์ลงบนโซเชียลขณะที่ผู้ประท้วงออกมามากมายยังคงเผชิญกันบนถนนฝ่ายรักษาความมั่นคง ได้รายงานว่ามีการจุดเทียนไว้อาลัยผู้เสียชีวิต500คนนับจากที่กองทัพยึดอำนาจตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้านทหาร ได้ออกมาทำการประกาศจับ40คนดังโดยอ้างกฎหมายต่อต้านเนื้อหามีเจตนาทำให้สมาชิก ของกองกำลังทหารขัดขืนคำสั่งก็มีคำสั่งให้ดำเนินคดีในขณะที่รัฐบาลพม่าปล่อย2พลเมืองของออสซี่แต่ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของซูจียังคงถูกคุมขังอยู่ ชาวคริสต์ทั่วโลกนะครับชื่นชมการเฉลิมฉลองวันอีสเตอร์ของโป๊ปฟรานซิสนะครับเรียกร้องให้เร่งแบ่งปันวัคซีนโควิด -19 ให้กับประเทศที่ยากจน นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับ AP รายงานว่า สาธุชนชาวคริสต์ทั่วโลกนะฉลองวันอีสเตอร์นะครับอย่างคึกคักโดยโป๊ปนะครับฟรานซิสส่งสารเนื่องในวันที่ขอให้มีการเร่งแจกจ่ายโควิด -19 ไปยังประเทศยากจนพร้อมชี้ความขัดแย้งทางการทหารและการซื้ออาวุธระหว่าง เกิดวิกฤตโควิด -19 ถือว่าเป็นสิ่งที่อื้อฉาวที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่ เบนาซาตาปีนะครับซึ่งเป็น อดีตเจ้าของแบรนด์ฮาดิสอาร์ตถูกขโมยขึ้นบ้านทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงเครื่องเพชรด้วย นะครับซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสที่ประสบอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นและเป็นเจ้าของแบรนด์เนมกีฬาชื่อดังถูกขโมยขึ้นบ้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของไต้หวันยังคงพร้อมรับผิดชอบนะครับกรณีโศกนาฏกรรมรถไฟ ถูกรถบรรทุกชนมีคนเสียชีวิตถึง51ราย นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของไต้หวันยืนยันจะไม่ปัดความรับผิดชอบสำหรับโศกนาฏกรรมในกรณีรถไฟ ชนรถบรรทุกจนตกรางและมีผู้เสียชีวิตกว่าครึ่งร้อยนะครับ แม้การเสนอลาออกจากตำแหน่งยังไม่ได้รับการอนุมัติก็ตามขณะที่สังคมตั้งคำถามมากว่าความผิดพลาดในการรักษาความปลอดภัยอาจเป็นต้นเหตุของหายนะ ครั้งนี้นะครับซึ่งในพม่านะฮะก็ปรากฏว่าขออภัยฮะ พายุนะฮะก็ทำการกระหน่ำ นะอย่างรุนแรงในอินโดนีเซีย ติมอร์เลสเต้นะครับน้ำท่วมดินถล่มเสียชีวิตไปแล้วถึง75รายนะพายุนี้ก็เกิดในอินโดนีเซียเจอพายุกระหน่ำอย่างหนักทำให้น้ำท่วมฉับพลันแล้วก็มีคนเสียชีวิตครับ ภาพปรากฏการณ์ที่เรียกว่าดาวเทียมใหม่ชี้รัสเซียซุ่มเงียบแอบ ขยายฐานทัพนะฮะในเขตอาร์กติกทดสอบอาวุธ นะฮะล้ำสมัย สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันตกนะครับ วิตกหนักหลังจากที่ภาพดาวเทียมล่าสุดของ CNN พบรัสเซียเดินหน้าไม่หยุดก่อสร้างฐานทัพขนาดใหญ่บนเขตอาร์กติกที่มีห้องใต้ดินลับและการพัฒนาอาวุธที่ล้ำสมัยนะครับอาวุธตอร์ปิโดล่องหนแบบไร้คนขับนะครับ เคลื่อนด้วยปฏิกรณ์นิวเคลียร์ซึ่งปรากฏว่ารัสเซียนะฮะนำมาติดตั้งใหม่เพิ่มเติมในช่วงระหว่างนี้ ในเชิงงานวิเคราะห์แล้วนะครับเราคงเห็นว่าในพม่านะครับยังคงมีการกวาดล้างกันอย่างหนัก นะครับในพม่ายังคงมีการปล่อยตัว คนของออสเตรเลียจำนวน2คนซึ่งเป็นที่ เป็นพลเมืองแต่ที่ปรึกษาขององซานซูจีซึ่งเป็นกุนซือทั้งหลายเนี่ยปรากฏว่ายังคงไม่ได้รับการปล่อยตัว สถานการณ์ในไต้หวันนะครับแล้วก็เหตุการณ์เรื่องของดาวเทียมที่เห็นการตรึงกำลังของรัสเซียเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีการคว่ำบาตรรัสเซียนะครับแล้วก็พยายามที่จะกดดันนะครับกลุ่มซาอุดิอาระเบียนั้นให้ทำการลดราคาน้ำมันนะเรียกว่ากลุ่ม OPEC Plus หลังจากที่ราคาน้ำมันนั้นเพิ่มสูงขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์พม่ายังคงมีการกวาดล้าง นะครับอย่างหนักเลยล่ะ สำหรับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพม่านะครับตอนนี้เน็ตไอดอลดารานักแสดงทั้งหลายเป็นเป้าหมายในการถูกกวาดล้างของทหารพม่า นะครับซึ่งตอนนี้กะเหรี่ยงนะที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยพม่าก็ถูกกวาดล้างและมีรายงานว่าไทยใหญ่นั้นก็จะโดนกวาดล้างเช่นกันขณะเดียวกันก็มีรายงานว่า ทหารของจีนนะฮะบางส่วนได้เดินทางไปปกป้อง นะครับท่อก๊าซซึ่งอยู่ตามแนวชายแดนของจีนเพื่อป้องกันไม่ให้มีการก่อการร้ายเกิดขึ้น นะครับในเชิงงานสังเคราะห์จนถึงขณะนี้โอกาสที่สถานการณ์จะกลายเป็นสงครามกลางเมืองมีความเป็นไปได้สูงเพราะชนกลุ่มน้อยปรากฏว่าทำการจับมือ กันแล้วก็จะทำการต่อสู้และประกาศแบ่งแยกกับทหารพม่านั้นตอนนี้หนักมากแต่อย่างก็ตามครับ กองทัพของมินอองหลายก็มีความเชื่อว่าเขาจะสามารถและก็ทำการปราบปรามคนเหล่านี้ได้ ในเชิงงานสังเคราะห์จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครทำอะไรกับกองทัพของทหารพม่าได้นะครับ มีรังแต่จะเกิดความรุนแรงมากขึ้นจากประวัติศาสตร์นะครับพม่ามักจะใช้เหตุการณ์แบบนี้ในช่วงการรัฐประหารอยู่เรื่อย และก็มีคนเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บจำนวนมากซึ่งเอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับประเทศที่อยู่ตามแนวชายแดนก็จะมีคนอพยพหลบหนีเข้ามาซึ่งปัจจุบันก็มีระดับแกนนำหลบหนีเข้ามาอยู่ทั้งในประเทศไทยและในอินเดีย นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทุกอย่างก้าวที่พระองค์ทรงก้าวพระบาท ทุกหยดหยาดพระเสโท ที่รินไหล เพื่อฟ้าเพื่อดินหรือเพื่อใคร หากไม่ใช่ เพื่อคนไทยเพื่อปวงประชา ต่อจากนี้เราจะก้าวตามรอยพระบาท จะไม่คลาดขยาดกลัวความชั่วช้า ก้าวไปทำแต่ความดีมีศรัทธา ก้าวยังกล้าไปด้วยกันไม่หวั่นไหว แผ่นดินไทยคงร่มเย็น เป็นสุขกว่านี้ ถ้าน้องพี่ ทุกหนแห่งร่วมแรงร่วมใจ ก้าวไปตามรอยพระบาทตลอดไป เทิดทูนองค์พระภูมิพลไว้ตลอดกาล ถึงวันนี้จะไม่มีพระองค์อีกแล้วแต่ยังทรงเป็นดวงแก้วสถิตเพลิดเพลิวอยู่ในหัวใจ ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลายก้าวตามรอยพระบาทไปเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อพระราชา ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลาย จะก้าวตามรอยพระบาทไป เพื่อแผ่นดินไทย
ถ้า ไม่สามัคคีกัน ไม่ปรองดองกัน ประเทศชาติล่ม เมื่อล่ม เราจะไปอยู่ที่ไหน
เพื่อพระราชา